ท่านทุกบ้านอีกครั้งนะคะ ขอโทษด้วยเด้อไม่ได้ไปทักทายรายบุคคลนะครับผมจะรีบ จะเอ่อนำตัวไปวิ่งผ่านน้ำสักพักสักพักหนึ่งจ้านะครับ คุณจูก็บอกว่าเอ่อเหลือป้าส้มโอเดี๋ยวนั่งรถไปตามถึงพนัสนิคมเลยค่ะ <laughs> คุณทิพย์ก็หายนะคุณทิพย์ <laughs> คุณทิพย์ก่อนสงกรานต์เนาะน่าจะมีงานเยอะเนาะ อ่า ครับคุณจิรภาพบอกว่าคุณต้อมบางวันตอนเย็นไม่ได้เข้ามาขอโทษด้วยค่ะนะครับผมไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ อ่าคุณวิรัตบอกว่าพี่สันนีที่รักยังคิดถึงอยู่นะครับ <laughs> ยังคิดถึงอยู่นะครับ นี่ครับวิววิว อ่าชิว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 นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณนะครับทุกกำลังใจนะครับเช้าเช้านี้อย่าลืมนะครับเก้าโมงแปดโมงเก้าโมงนะครับ มาชิมอาหารกันนะครับ อร่อยวันนี้จะเผ็ดๆหน่อยครับผม ผมชอบ ชอบอาหารรสจัดเนี่ย <laughs> อยากกินอะไรก็กินเนาะนะครับ ทำเองอร่อยคุ้มคุ้มคุ้มแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับผม อ่านะครับ ซื้อเขารับรองแพงครับผม อ่าถุงหนึ่ง สี่สิบห้าสิบนะครับไม่อิ่มเนาะได้แค่จานหนึ่งเล็กๆอ่านะครับผมชามเล็กๆอะไรประมาณนี้ ทำเองคุ้มนะครับผม คุณจูอพอเอผอเขตท่านเปิดฟังอยู่ค่ะเรื่องไฟดับและอื่นๆรับทราบจะแก้ไขค่ะ <laughs> ครับคุณป้าตาลก็หัวใจมาให้นะครับขอบคุณมากครับ อ่ารัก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 จ้านะครับขอบคุณมากครับทุกการกดติดตามช่องทุกการกดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ อ่านะครับวิวสวยๆนะครับยามเช้าอ่าดูท้องฟ้าเลยครับผม อ่าขอบคุณนะครับสามสิบห้าท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเสมอนะครับผมเข้ามา ส่งกำลังใจเข้ามาคอมเมนต์ทักทายกันได้นะครับ คุณจูบอกว่าที่สำคัญ ต้อมทานครบสามมื้อทานคนเดียวไม่เผื่อจูจุ๊บเลย <laughs> พี่สันนีบอกว่า อ่าถ้าคุณวิรัตเรายังคิดถึงกันอยู่นะคะคิดถึงอยู่เสมอค่ะไม่ทิ้งกันไปไหนค่ะอ่านะครับผม ครับคุณวันก็บอกว่าป้าอยาก ดูดอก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 โอเค เออผมก็ลืมไปเลยนะ ไอเสาที่หมายเลขสามสอง นี่ครับคุณป้าอ่าดูให้สะใจเลยครับคุณป้า <laughs> คุณป้าชอบสีแสดด้วยนะสีแสดสีขาวนะครับผม อาบรรจุก็สว่างแล้วรักทุกท่านขอโทษถ้าทำอะไรผิดพลาดไปนะคะคุณจีพัฒน์บอกวันนี้หกโมงแล้วไม่ได้ยินเพลงคุณต้อมเลยจ้า <laughs> ไม่ได้ยินเพลงเลยใช่ไหม สวยๆครับสวยๆสวยงามสวยงามสีแสดสีแสด สวยสวยสวย อ่ะ พี่สันนีว่าไว้เจอกันใหม่ตอนเย็นนะครับเพื่อนๆนะครับผมอ่าคุณวิรัตกลับบ้านเรานะครับ ชื่นใจจ้า <laughs> ชื่นใจก็เดินต่อ นี่ครับสวยคุณจูบอกว่าพูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ อ่าไม่ว่าจะเอาอะไรจะหาให้เธอ <laughs> พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ ไม่ว่าจะเอาอะไรจะหาให้เธอ <laughs> ได้ยินแล้วใช่ไหมเสียงเพลงผมนะครับคุณจิรพัฒน์เนาะ โอเคนะครับเดินต่อไปเดี๋ยวสักครู่จะลงไลฟ์แล้วนะครับ เดินต่อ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  สวยสวย นี่ครับคุณป้าตาล ป้าตาลเพชรครับสวยไหมครับครับสาวบัวก็ติ๊กเกอร์มาให้นะครับคุณกิ่งก็ส่งแก้วน้ำมาให้นะครับผมพูดไม่ค่อยเก่งแต่ฉันรักเธอใช่ใช่ครับ นี่สวยงามครับสวยงาม วิวสวยๆครับเพื่อนๆ